สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีทำตะกร้อค่ะ ลูกตะกร้อแบบนี้นะคะ ด้วยใบเตยลายนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำกัน ทำง่ายมาก เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำตะกร้อด้วยใบเตยลายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสานตะกร้อนะคะ ตะกร้อแบบนี้ด้วยใบเตยลายนะคะ ใบเตยลายแบบนี้นะคะ เราจะมาสานตะกร้อแบบนี้นะคะ ด้วยใบเตยลาย เราก็จะใช้ใบเตยอยู่2ใบนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีใบเตยลาย มีกรรไกรนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะตัดปลายใบเตยให้เท่ากันนะคะ ตัดให้เท่ากัน แบบนี้นะคะ ตัดใบเตยให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็ เราก็ตัดปลายค่ะ ตัดปลายให้เฉลียงแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้ทำสอดเข้าไปจะได้ง่ายๆนะคะ เราก็ใช้มีดกรีดเลยค่ะ กรีดแบบนี้นะคะ กรีดใบเตยออกเป็นครึ่งหนึ่ง ออกแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ฝั่งไหนที่แข็งแบบนี้เราก็เลาะออกนะคะ เลาะออกนะคะ ถ้าแข็งนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ผ่าใบเตยเลยออกให้เป็น2ชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำแบบนี้เลยค่ะ พับใบเตยแบบนี้นะคะ พับใบเตยแบบนี้ พับเข้ามา แล้วก็พับแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามา ใช้ใบนี้สอดนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย นะคะ ล็อกเพื่อให้ใบเตยมันติดกันนะคะ ให้ใบเตยมันเป็นคู่แบบนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วด้านนี้ก็เหมือนกัน เราก็ทำแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้พับด้านนี้เข้าค่ะ แล้วก็พับด้านนี้เข้านะคะ แล้วก็พับด้านนี้ลงมา ใช้ปลายด้านนี้สอด แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ นะคะเราก็จะ ล็อกให้เหมือน ให้แน่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ เราก็มาเริ่มถักเลยค่ะ นี้เราจะเอามาใส่ด้านบนนะคะวางด้านบนแบบนี้ แล้วเราก็ ใบนี้เอาลงข้างล่างนะคะเอาลงข้างล่างแบบนี้ ใบนี้เอาลงข้างล่างเอา ใบนี้ลงด้านล่าง แล้วก็เอาใบนี้ ลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็เอาสองเส้นนี้ไขว้กันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เอาใบนี้ลงข้างล่างแบบนี้นะคะ เอาเส้นนี้ ลงด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วเอาสองเส้นนี้ทับกัน นะคะ แบบนี้ นะคะ เราก็จะดึงให้ ตึงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทำเช่นเดิมค่ะ สอดข้างล่าง สอดใบนี้ข้างล่าง แล้วก็เอามาไขว้กันค่ะ นะคะเราก็จัดรูปให้เป็นเหลี่ยม นะคะแล้วก็ดึงดึง ดึง ดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็เอานี้มาไขว้กันแบบนี้นะคะ ก็กดลงไป ดึงให้ตึงๆนะคะ เราก็เสร็จแล้ว เราก็สอดได้เลยค่ะ เราก็จะสอดไปตามลายของตะกร้อนะคะ ก็สอดแบบนี้นะคะ เราก็จะดึงให้ตึงทุกเส้นนะคะ ดึงให้ตึงทุกเส้น ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตะกร้อของเรา ก็ได้แบบนี้เลยค่ะ ตะกร้อจากใบเตยลายนะคะ ง่ายๆเลย ตะกร้อใบเตยลายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ